ในรถก็พังหมด
โอ้ย It's so high right now. Wait for me.
อ้าวพอละ
โอ้ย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 
ร้อนแดดอ่ะวันหลังเข้ามาเที่ยวตอนมันร่มๆใหม่เอาร่มว้าว
โอ้ยลาจะขึ้นไปสักหน่อยนี่นะ
มันร้อนแดด
พี่แว่นนี่ ไม่รู้
ขึ้นปะขึ้นปะขึ้นปะคะลาจะขึ้นเหรอปะขึ้นก็ได้ปะแม่จะพาลาไปไหน ลงหรือขึ้น ขึ้นเหรอโอ้โหพี่แว่นขึ้นได้นะเนี่ยลาขึ้นไหวป่ะขึ้นไหวเปล่าไกลนะไหวไหมไหวไหม มันร้อนปะเดี๋ยววันหลังเหมือนต้องพามาตอนเย็นๆนะนะตอนแดดร่มๆนี่แดดมันร้อนไปหน่อย
เวลาบอกเขาที่ระวังหล่นนะ ลาพูดที่
วิ่งร่มโอ้เขามีร่มเราไม่มีร่มอ่ะโลมาไม่เอาร่มมาด้วยเลย ไม่เตรียมพร้อมเลยนะนะโลมานี่ไม่เตรียมพร้อมเอาร่มมาเลย
โอ้ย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 ลาเราหันไปดูดิ ลาเราหันไปดูดิ สูงไหม